จากในอดีตนะฮะที่มันเป็นแค่รูไว้จุดบุหรี่ ทุกวันนี้มันเป็นรูสารพัดประโยชน์ให้เรานะครับ เสียบชาร์จแบตมือถือชาร์จ GPS สุดยอดมากๆ ไอ้เจ้ารูตัวเนี้ยนะ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมนะฮะตี๋น้อยจากโชว์รูมตี๋รถสวยอย่างนี้แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับรถให้ท่านผู้ดูที่เป็นผู้ใช้รถมือใหม่ได้เข้าใจกับรถของท่านมากยิ่งขึ้นนะครับ และใช้รถให้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่จุดบุหรี่ในอดีตนะฮะว่าไอ้รูเนี้ยมันใช้งานอย่างไรถึงจะเป็นเต็มประสิทธิภาพของมันและปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยครับเห็นไหมรูกลมๆอย่างเงี้ยเนี่ยในสมัยก่อนไอ้รูเนี้ยมันจะเป็นที่ไว้จุดบุหรี่นะฮะมันจะมีหัวเหล็กๆอ่ะที่เป็นรูปควันบุหรี่ขึ้นอ่ะเวลาเรากดเข้าไปแล้วมันร้อนจะเด้งออกมาเราก็ใช้จุดบุหรี่เวลาเราขับรถได้นะครับแต่ในยุคปัจจุบันเนี้ยรถหลายๆคันน่ะเขาก็เอาออกไปแล้วนะ แต่ก็ยังมีอยู่นะครับพวก Suzuki Swift หรือพวก D-Max หรือพวก Revo เขาก็ยังมีมาให้อยู่นะครับแต่มันก็จะเขียนว่า 12V นะครับหรือ 12 โวลต์นะครับในการชาร์จไฟนะครับคือในอดีตอ่ะไอ้รูกลมๆเนี้ยไว้จุดบุหรี่สมัยก่อนคนยังไม่ใช้มือถือกันมากยังไม่ใช้สมาร์ทโฟนยังไม่ใช้ GPS กันในรถนะฮะไอ้รูเนี้ยมีไว้จุดบุหรี่เพียวๆเลยนะครับแต่ในปัจจุบันเมื่อเรามีเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนนะฮะหรือมีระบบ GPS นำทางมีกล้องติดรถมานะครับไอ้รูเนี้ยมันก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้อยู่นะฮะมันยิงไฟ 12 โวลต์มาเราสามารถใช้หัวแปลง car charger นะฮะเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็จะเป็น USB ต่อมาให้เราชาร์จอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมหรือมันจะบางทีมันจะมี fast charge ด้วยนะฮะเราก็จะทำให้ชาร์จแบตมือถือไวขึ้นนะครับแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่เรารู้แล้วว่าในอดีตเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวไว้จุดบุหรี่แล้วปัจจุบันอ่ะ มันโดนการเปลี่ยนแปลงมาให้มาเป็นที่ชาร์จนะครับหลายคนก็บอกว่าอ้าวรถบางรุ่นสมัยเนี้ยมันไม่ต้องใช้รูนี้ก็ได้มันมีรู USB เนี่ยให้เราเสียบชาร์จตรงๆได้เลยจะบอกก่อนนะครับว่าไอ้รู USB เสียบชาร์จตรงๆเนี่ยกระแสไฟมันค่อนข้างน้อยกว่านะครับมันสู้ตัวหัวจุดบุหรี่แบบโอสคูโบราณไม่ได้นะก็คือพูดง่ายๆถ้าเกิดท่านอยากชาร์จมือถือเร็วๆเร็วทันใจท่านซื้อ car charging ที่มันเป็น fast charge เนี่ยเสียบกับตัวจุดบุหรี่มันจะชาร์จเร็วกว่านะครับกับรถบางรุ่นสมัยใหม่ที่มันมี USB ให้เสียบชาร์จตรงได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ทำความรู้จักกันคร่าวๆแล้วนะแต่ทีเนี้ยผมก็จะมีแนะนำนิดหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้นะฮะเพราะว่าตัวนี้มันก็ค่อนข้างอันตรายนะมันเป็นเกี่ยวกับระบบไฟนะ ข้อที่1เลยนะครับที่ต้องระวังเลยนะครับก็คือเวลารถยนต์น่ะดับเครื่องอยู่หรือไม่สตาร์ทอ่ะอย่าเสียบชาร์จนะครับมันจะทำให้ แบตเสื่อมได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อที่ 1 ที่ต้องระวังเลยนะครับ ข้อที่2นะครับ ควรเอาหัวชาร์จอะ car charger เสียบเข้าไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยเสียบมือถือนะครับ อย่าเสียบมือถือค้างไว้แล้วก็ไปยัด car charger ใส่นะครับ อันตรายนะครับ อาจจะเกิดระบบไฟขัดข้องได้นะฮะ ข้อที่3นะครับ เวลานั้นน่ะพยายามนะฮะอย่าเล่นมือถือไปแล้วชาร์จไปนะครับ มันจะมีความร้อนสูงนะฮะเป็นอันตรายได้นะครับ แล้วข้อที่ 4 ข้อที่ควรระวังเลยนะครับ ที่มีลงข่าวบ่อยๆนะฮะก็คือเสียบ car charger ไว้นะฮะแล้วรถไฟไหม้นะฮะมือถือระเบิดนะครับ ข้อนี้เราแก้ได้ง่าย ๆ เลยก็คือ เวลามือถือเต็มเราอย่าเสียบชาร์จทิ้งไว้ถอดออกมาทันทีเทิดแบตเต็มแล้วนะ เพราะว่าเทิดแบตเต็มแล้วแล้วยังเสียบคาไว้ครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันทำความร้อนนะฮะมันมีความร้อนเกิดขึ้น มันอาจทำให้ฟิวส์ขาดนะฮะหรือสายไหม้ได้นะครับ ก็เกิดประกายไฟลุกไหม้ระเบิดขึ้นได้อันตรายนะครับ อันเนี้ยคือข้อที่ควรระวังนะฮะ ชาร์จได้นะครับ แต่อย่าชาร์จทิ้งไว้ แล้วก็อย่าชาร์จสตาร์ทรถทิ้งไว้ชาร์จไว้อันตรายนะฮะต้องมีคนดูแลควบคุมนะครับ เราก็ได้รู้จักกับไอ้ที่จุดบุหรี่กันแล้วนะฮะว่ามันสามารถใช้งานได้หลากหลายมากเลยนะ จากในอดีตนะฮะที่มันเป็นแค่รูไว้จุดบุหรี่ ทุกวันนี้มันเป็นรูสารพัดประโยชน์ให้เรานะครับ เสียบชาร์จแบตมือถือชาร์จ GPS สุดยอดมากๆ ไอ้เจ้ารูตัวเนี้ยนะ หลายคนก็คงรู้แล้วว่ารูตัวเนี้ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้ววิธีป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุตามข่าวนะฮะ ก็อย่าลืมนะ อยากรู้เรื่องอะไรหรือสงสัย คลิปนี้อาจจะยังไม่เคลียร์สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะฮะใต้คลิปเลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องตี๋รถสวยรถมือสองด้วยนะครับ ผมตี๋น้อยจากโชว์รูมตี๋รถสวยรถมือสองจะได้หาคำตอบและข้อมูลมาตอบเพื่อนๆในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ